สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อวันนี้นะคะ อุ้มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปปั๊มไลค์ YouTube กันค่ะ เพิ่มไลค์ YouTube นั่นเองนะคะ ส่วนวิธีทำจะทำยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมาก่อนค่ะ ไป add เพื่อนกันก่อนนะคะ เข้าไปตรงเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ ไลน์ at sign ปั๊ม follow นะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นนะคะ ก็ดูทางด้านซ้ายมือเลย อุ้มขึ้นจอไว้ให้ดูแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ไปเริ่มขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ
และนี่ก็คือเรทไลค์ YouTube นะคะเพื่อนๆ โดยที่ทางร้านนะคะส่งให้เรามาแบบสองแบบเนาะ ก็คือไลค์คนไทยกับไลค์ต่างชาติเนาะ สิ่งที่ต่างกันนะคะ ไลค์คนไทยก็คือจะเน้นความเนียนเนาะ ส่วนไลค์ต่างชาติเนี่ยก็จะเน้นปริมาณนะคะ วันนี้เนี่ยอุ้มก็จะเลือกเป็นที่ไลค์คนต่างชาตินะคะ โดยที่เลือกที่ หนึ่งพัน ไลค์ค่ะ ราคาก็ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นหลังจากที่เรานะคะเลือกราคาเรียบร้อยเนี่ย แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ ซึ่งเป็นรูปภาพ คิว อาร์ code นะคะ เอาไว้สำหรับจ่ายเงินค่ะ ขั้นตอนก็แค่เซฟรูปภาพนี้ลงเนาะ แล้วก็ไปจ่ายในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ หลังจากการโอนเงินนะคะ อุ้มก็จะพาไปสอนวิธีส่งลิงก์วิดีโอ YouTube ให้แอดมินเนาะ ไปดูกันเลยค่ะเข้าไปที่ YouTube นะคะ แล้วกดรูปภาพตัวเองด้านบนขวามือสุด จากนั้นนะคะ กดคำว่า Your Channel ตามลูกศรชี้นะคะ แล้วก็เลือกคลิปมาหนึ่งคลิปค่ะ กดจุดสามจุดค่ะ จากนั้นนะคะ มองหาคำว่าแชร์ กดแชร์ได้เลยค่ะ แล้วกด Copy นะคะ เท่านี้นะคะ ลิงก์ก็จะได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาส่งแอดมินในแชทเนาะ
โอเคค่ะ ยอดเริ่มศูนย์นะคะ อุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ เก้าร้อย ไลค์แล้วค่ะเพื่อนๆ ยอดขึ้นไวมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ยอดขึ้นไปที่ หนึ่งพัน ไลค์ขึ้นครบแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ใน YouTube นะคะ ใครนะคะที่อยากมียอดไลค์วิดีโอเยอะๆนะคะ แบบในคลิปนะคะ ก็ add ไปเลยค่ะที่ ไลน์ของร้านปั๊ม Follow นะคะ ซึ่งอุ้มจะทิ้งไลน์นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ตามและ add ไปได้เลยนะคะ แอดมินเนี่ยเขารอให้บริการนะคะ เพราะว่าร้านเนี่ยเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แอดมินเนี่ยใจดีมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ สงสัยตรงไหนงงตรงไหนนะคะ สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ ยอดไลค์ขึ้นแน่นอนค่ะ กล้าการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ร้านนี้ไม่โกงแน่นอน อุ้ม confirm นะคะ ยังไงก็ add ไปเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบคลิปที่อุ้มทำมาสอนในวันนี้เนาะ โอเค ยังไงก็วันนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย